นะครับ ในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้ประเทศไทยมียอดผลิต รถยนต์อยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คันนะครับ แล้วก็เป็นยอดขายภายในประเทศอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นสองพัน คันครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูในรายละเอียดของไตรมาสสองนะครับ ก็จะเห็นว่าในไตรมาสสองเนี่ยมียอดผลิตรถยนต์อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นสองพัน คัน ลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยอดขายในประเทศเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน คัน ก็เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะพบว่ายอดการประกอบรถยนต์เนี่ยลดลงนะครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งของของปีนี้ ซึ่งไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยเติบโต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนยอดขายในประเทศเนี่ยก็ยัง ยังเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เมื่อเมื่อเทียบกับไตรมาสสองปีนี้ เมื่อเทียบกับไตรมาสสองปีที่แล้ว แต่ว่าถ้าถ้ามาเปรียบเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยยอดก็ลดลงนะครับ ถ้าเรามาดูเรื่องของการส่งออกนะครับ ยอดการส่งออกเนี่ยของรถยนต์และชิ้นส่วน ในช่วง หก เดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรามาดูรายละเอียดของไตรมาสสองเนี่ยก็ยอดการส่งออกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสหนึ่งเนี่ยยอดตัวเลขก็ก็ลดลง ไตรมาสหนึ่งของปีนี้เนี่ยยอดส่งออกอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านครับ ก็อุตสาหกรรมรถยนต์ในไตรมาสสองก็ลดลงนะครับ สาเหตุก็ทุกท่านคงทราบก็เกิดเนื่องจากสึนามิ supply supply ชิ้นส่วนสำคัญจากประเทศญี่ปุ่นมีปัญหานะครับ เอ่อเรามาดูเรื่องของธุรกิจชิ้นส่วนเอ่อมาดูอุตสาหกรรมแอร์บ้านในประเทศไทยนะครับ ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยประเทศไทยผลิตแอร์บ้านอยู่ที่ หกจุดสามหก ล้านยูนิตนะครับ แล้วก็เป็นยอดส่งออกเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า ล้านยูนิต ถ้าเกิดว่าเรามาดูเฉพาะไตรมาสสองเนี่ยมียอดประกอบแอร์บ้านเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ล้านยูนิตนะครับ เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการเพิ่มขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดมาเทียบดูกับไตรมาสหนึ่งเนี่ยอัตราการเติบโตเนี่ยลดลง เมื่อไตรมาสหนึ่งเนี่ยอัตราการเพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสสองเนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยอดส่งออกเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้า ล้านยูนิตนะครับ ก็เพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเปรียบเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นยอดที่ชะลอตัวลงนะครับ มาดู อุตสาหกรรมคอมเพรสเซอร์นะครับ ช่วง หก เดือนแรกเนี่ยยอดผลิตคอมเพรสเซอร์ในประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเก้า ล้านยูนิตนะครับ แล้วก็ยอดส่งออกเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเจ็ด ล้านยูนิต ถ้าเกิดเรามาดูไตรมาสสองเนี่ยยอดผลิตเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้า ล้านยูนิต เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เป็นในแนวเดียวกับแอร์บ้านก็คือ growth แต่ว่าเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งเนี่ย growth น้อยลงนะครับ ในเรื่องของการส่งออกเนี่ยมีการส่งออกอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านยูนิต เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ส่งออกก็ลดลงเมื่อเทียบกับ อัตรา growth ก็ลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งนะครับ มาดูตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นเนี่ยในช่วง หก เดือนแรกเนี่ยมียอดผลิตอยู่ที่ สองจุดสาม ล้านตู้นะครับ แล้วก็ยอดส่งออกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า ล้านตู้ ถ้าเกิดว่าเรามาดูในไตรมาสสองนะครับ จะมียอดผลิตตู้เย็นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านตู้ เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยอดส่งออกเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่น ตู้ เพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมตู้เย็นก็ยังเป็นอุตสาหกรรมที่ยังมีแนวแนวโน้มที่เติบโตดีนะครับ ในส่วนของเครื่องซักผ้านะครับเอ่อเรามีข้อมูลเพียงแค่ ห้า เดือนนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลมาจากทางสถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ก็คือมียอดผลิตเครื่องซักผ้าในประเทศไทยในช่วง ห้า เดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ สองจุดหกเก้า ล้านเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นยอดขายในประเทศเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน เครื่อง ถ้าเกิดมาดูในช่วงเดือน สี่ เดือน ห้า เนี่ยมียอดผลิตเครื่องซักผ้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ล้านเครื่อง เพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยอดขายในประเทศเนี่ยอยู่ที่ สามแสน เครื่อง เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เครื่องซักผ้าก็แนวโน้มอุตสาหกรรมในประเทศไทยก็ยังอยู่ในแนวโน้มที่ดีครับ ต่อไปก็ ขอเชิญคุณสมชายครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับขั้นลำดับต่อไปขออนุญาตนำเสนอในส่วนของผลประกอบการของบริษัทนะครับก็ ภาพรวมของบริษัทนะครับในรายได้ในไตรมาสที่สองของปีนี้นะครับเรามีรายได้อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหก ล้านนะครับเทียบกับ ไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วที่ สองพันสามร้อยแปด ล้านเนี่ยก็เติบโตขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ในขณะที่ฝั่งกำไรเนี่ยเรามีกำไรในไตรมาสที่สองอยู่ที่สองร้อยเก้าล้านนะครับเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านเนี่ยก็โตขึ้นมา แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยกำไรในไตรมาสนี้นะครับก็คิดเป็น กำไรหลังหลังหักภาษีนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโดยมี gross profit อยู่ที่ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับนี้ถ้ามาดูในฝั่งยอดขายนะครับในรายละเอียดในฝั่งของยอดขายนะครับก็จะเห็นว่าในไตรมาสสองนะครับเรามียอดขายในส่วนของ โอ อี เอ็ม นะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบเก้า ล้านคิดเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่กลุ่มของชิ้นส่วนเครื่องปรับอากาศเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านนะครับหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลำดับที่สามเป็นกลุ่มชิ้นส่วนรถยนต์นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นกลุ่มอื่นๆนะครับเจ็ดสิบเก้า ล้าน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนก็จะเห็นว่าเติบโตขึ้นในทุกๆในทุกๆ segment นะครับโดยยิ่งในส่วนของ โอ อี เอ็ม นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนนะครับ ในส่วนของกำไรนะครับพอเรามาดูในส่วนของกำไรเนี่ยก็จะเห็นว่ากำไรในที่เกิดจากการทำ โอ อี เอ็ม อยู่ที่เก้าสิบเก้าล้านคิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กำไรเกิดที่เกิดจากชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนเครื่องปรับอากาศเนี่ยแปดสิบสี่ล้านหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำไรในกลุ่มของออโต้นะครับอยู่ที่ยี่สิบสามล้านคิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นว่าในสัดส่วนของกำไรในในปีในไตรมาสสองปีนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากไตรมาสสองปีที่แล้วนะครับ ในส่วนของพอมาดูรายละเอียดในในแต่ละ กลุ่มนะครับก็เริ่มจากกลุ่มรถยนต์นะครับออโต้ในปีในไตรมาสสองเนี่ยเรามียอดขายอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองล้านนะครับเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านก็เติบโตขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์โดยหลักๆจะมาจากในส่วนยอดขายที่โตขึ้นมาในจากงานพลาสติกนะครับ แล้วก็ในส่วนของกำไรนะครับกำไรยังรวมยังอยู่ที่ยี่สิบสามล้านนะครับก็เท่าเท่ากับช่วงไตรมาสสองของปีที่แล้วนะครับก็อันนี้มาจาก ปัญหาหลักของการ supply นะครับที่เรื่องของในกลุ่มรถยนต์นะครับที่การ supply เนื่องจากปัญหาของสึนามินะครับแล้วก็เลยทำให้ ในกำไรในส่วนของรถยนต์เนี่ยก็ ไม่การเติบโตในส่วนของกลุ่มรถยนต์เนี่ยครับไม่เป็นไปตามที่เราประมาณไว้ในช่วงแรกนะครับ ในส่วนของ โอ อี เอ็ม นะครับ โอ อี เอ็ม นะครับก็ยอดขายอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบเก้า ล้านนะครับค่อนข้างเติบโตขึ้นมาเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก ล้านโตขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนนี้นะครับก็ เป็นในส่วนของแหลมฉบังนะครับยอดขายที่เกิดจากโรงประกอบที่แหลมฉบังเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสิบหก ล้านแล้วก็ที่เกิดจากโรงงานที่สเปคที่ระยองอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสาม ล้านนะครับกำไรนะครับกำไรเกิดขึ้นในปีในไตรมาสนี้อยู่ที่เก้าสิบเก้าล้านนะครับโดยแยกเป็นกำไรที่อยู่ที่ส่วนของแหลมฉบังเนี่ยเจ็ดสิบเก้าแล้วก็กำไรจากงานโรงงานที่ระยองอยู่ยี่สิบล้านนะครับ ในส่วนของกลุ่มชิ้นส่วนนะครับกลุ่มชิ้นส่วนก็มียอดขายอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบหกล้านนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสสองปีที่แล้วที่หกร้อยสี่สิบสามล้านนะครับก็ในส่วนของกำไรก็เติบโตขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอยู่ที่แปดสิบสี่ล้านนะคิดเป็น สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากการเติบโตก็มาจาก volume ที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งมาจากการประหยัดในส่วนของภาษีนะครับจากโครงการ เอส เอ็ม อี ของเรานะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับเป็นกลุ่มอื่นๆนะครับกลุ่มอื่นๆก็จะมียอดขายใกล้เคียงกับไตรมาสสองของปีที่แล้วนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบแปดล้านนะครับก็ในกำไรในในกำไรในไตรมาสสองปีนี้เนี่ยในกลุ่มนี้อยู่ที่สามล้านนะครับก็ เทียบกับปีก่อนที่ขาดทุนอยู่สี่ล้านนะครับก็ดีขึ้นมา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นในภาพรวมของ SNC ในช่วงครึ่งปีแรกนะครับเรามี เรามียอดขายรวมทั้งกลุ่มอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยสิบเก้า ล้านเทียบกับครึ่งปีแรกของปีที่แล้วนะครับ สี่พันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านเนี่ยก็โตขึ้นมาใน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในส่วนของยอดขายที่ผลกำไรนะครับในไตรมาสสอง สองไตรมาสรวมกันเรามีกำไรรวมอยู่ที่สามร้อยแปดสิบหกล้านนะครับก็คิดเป็น อี ที ที่ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเทียบกับ ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วก็จะเติบโตขึ้นมา เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม ครับขออนุญาตในต่อไปลำดับต่อไปขออนุญาตเชิญคุณรัฐภูมิครับ
ครับ อัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะครับ วันนี้เราพาไปดูที่ Cash Cycle นะครับ เอ่อ Cash Cycle นะครับของ ไตรมาสสองนะครับ ตอนนี้ติดลบอยู่ที่ ห้า วันนะครับ ก็เป็นลูกหนี้ สี่สิบเจ็ด วัน Inventory สิบ วัน แล้วก็เจ้าหนี้ หกสิบสอง วันนะครับ ทั้งปี สองพันสิบ ที่ผ่านมายังเป็นบวกนะครับ ก็คือปีนี้ติดลบถือว่าดีขึ้นนะครับ ถัดมาเป็น Return on Asset นะครับ Return on Asset สำหรับไตรมาสสองอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี สองพันสิบ อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ดีขึ้นนะครับ Return on Equity นะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันสิบ อยู่ที่